ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของหวยศาสตร์ ฟังมาแนวทางเด่น สาม เจ็ดสี่ สามเจ็ด สี่ ฟังมาสามตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อมาครับ เจ้านี้ก็ฟังมาเป็นแนวทางหน่วยบน สี่ตัว แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ใบนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่ชาย ฝากมา ก็ขอบคุณมากเลย ชุบต่อกันใบนี้ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางดับบนแล้วก็ดับล่าง สองศูนย์สองหนึ่ง สองสองสองสามสองสี่ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ต่อมาครับใบนี้หวยเด็ดปรีชาโจ ฝากมา ในทานเต็มล่างเต็มเต็มห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ และก็แต้มเด่นที่เต็มห้า เต็มหก เต็มแปดเต็มเก้าเต็มหนึ่งเต็มสาม ฝากมาเด่นหกเต็มหกตัว ต่อมาครับ ท่านนี้ก็ฝากมาเด่นบนสามตัว เอ็กซ์ เค สิบสาม ฝากมาห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาครับ ใบนี้ครับ วิ X วิ เจ้าวิก็ฝากมาเด่นบนหกรองเก้ากับสาม โคต้นบนหกสาม หกเก้า เก้าสาม ห้าสอง เด่นล่างเก้ารองสองกับสาม คู่ล่าง เก้าสอง เก้าสาม สองสาม สองห้า ดับบนแปด ต่อมาครับ เจ้านี้ก็ฝากมาเป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง จับคู่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามสอง สามแปด สามศูนย์ หกหนึ่ง หกหก หกสอง หกแปด หกศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดสอง แปดแปด แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสอง เก้าแปด เก้าศูนย์ เจ้านี้ครับ ฝากมาในทางหลักหน่วยล่าง เอ็กซ์ เค สิบสาม ฝากมา หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของเจียรนาน แนวทางดับสิบบน ฝากมาดับเก้าฝากมาดับเก้าตัวเดียว ถ้าผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านเอกมินก็ยินดีด้วย ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางดับสิบบน เจ้านี้ก็ฝากมาดับเก้าดับเก้า แนวทางเก่าที่แล้วก็ฝากมาดับศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับเก้าก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันมา เจ้านี้ครับเป็นแนวทางหลักหน่วยหลักหน่วยบนชูนสองสุด จัด เจ้า เอ็ก เค สิบสาม สองใบนี้ครับโชนนะโชนหน่วยบนเนาะ เก้าศูนย์สองสาม โชนสี่ตัวครับท่านผู้ชม ชนสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาครับใบนี้ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง ชุดสองตัว เก้าหนึ่ง เก้าหก ห้าหนึ่ง ห้าหก เจ้าของแนวทางก็ จัดเก้าห้าและก็หนึ่งหก เป็นชุด เก้าหนึ่ง เก้าหก ห้าหนึ่ง ห้าหก ไปชมกันครับ เจ้านี้ครับ แนวทางดาบหลักร้อยแล้วก็หลักสิบครับเจ้านี้ ก็ฝากมาดาบ หลักร้อยสองแล้วก็ดาบหลัก สิบหนึ่ง ก็ฝากมาดาบหลักร้อยสิบที่สองหนึ่ง สองหนึ่ง ชมกันต่อเลยใบนี้ครับชนกอกิติ ชุมกอกิติ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาใบนี้ก็ เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะอดีตเก่าที่แล้ว ก็ผ่านนะ ผ่านชุดหกห้าแล้วก็เลขวิ่งด้วย ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับท่านผู้ชมเราไปชมกัน เจ้าของข้อมูลก็ฝากมาแล้วนะ ตัวอะไรไป ดู สองหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง วิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เจ้าของแนวทางชมกอกิติก็ฝากมาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยทุกข้อมูลที่ฝากมาอย่างเร็วทันใจด้วย ต่อมาครับหลวงปู่ชาย แนวทางดับสิบบนอีก หนึ่งแนวทางใบนี้ครับก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วเนาะ อดีตเก่าๆที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ผ่าน สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับตัวอะไรเอ่ยไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดาบ หนึ่งดับหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ หนึ่งเป็นแนวทางเลขดับหลัก สิบบน ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาครับใบนี้น้าอ้วนคู่ต้นบนน้าอ้วนสามตัว เจ้าของแนวทางก็ฝาก เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ สามตัว อดีตที่แล้วอดีตที่แล้วนะ ฝากมาเจ็ดแปดเก้าพันเก้า หน่วยบน เดี๋ยวทำไมนี้ก็ฝากมาเก้าแปดศูนย์ฝากมาสามตัวขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม